โอเคพร้อมแล้วเราจะมีอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าเรา จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้ต้องบำรุงด้วยพระวจนะทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์วันนี้เราขอเปิดใจออกให้เป็นดังดินที่ดีที่ถูกพรวนให้พร้อมแล้วสำหรับเมล็ดพันธุ์แห่งพระวจนะที่จะตกเข้ามาในใจของเราทั้งหลายให้เกิดผล เป็นพรต่อ ชีวิตส่วนตัวและคนมากหลาย ให้เราเป็นคนที่ไม่เพียงแต่ผู้ฟังและหลงลืมแต่เป็นคนที่ประพฤติตามพระวจนะทุกถ้อยคำ จึงกราบทูลมาในนามพระเยซูเจ้า อาเมนวันนี้จะมีโอกาสได้มาพูดถึงหัวข้อ คุณค่าของบ้านฝ่ายวิญญาณวงเล็บ2ตอนที่2ไง สัปดาห์ก่อนผมมีโอกาสได้แบ่งปันไปแล้วว่าคุณค่าของบ้านฝ่ายวิญญาณใช่ไหมครับ 3-4 ประการวันนี้ มาต่ออีกในหัวข้อเดียวกันนะครับคุณค่าของบ้านฝ่ายวิญญาณวงเล็บ2นะครับให้สัก 3 4 5 ประการด้วยกันเพื่อเราจะได้เห็นว่าคริสตจักรที่เป็นบ้านฝ่ายวิญญาณเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชีวิตของเราเพราะบัดนี้เราได้บังเกิดใหม่เป็นคนใหม่เป็นคนฝ่ายวิญญาณแล้วมีชีวิตฝ่ายวิญญาณแล้วเราก็ต้องอยู่ในบ้านฝ่ายวิญญาณด้วยบ้านฝ่ายกายภาพแน่นอนเราจะอยู่คนละที่คนละแห่ง และมันก็จะจบสิ้นในโลกนี้แต่บ้านฝ่ายวิญญาณเป็นที่ที่จะส่งผลต่อนิรันดรดังนั้นนี่นะครับ เราต้องเห็นคุณค่าบ้านของเรา เพราะอะไรประการที่1สดุดีบทที่127ข้อที่1พระวจนะของพระเจ้าข้อนี้บอกไว้ว่าอย่างไร บอกว่าถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างบ้านคนที่สร้างก็ เหนื่อยเปล่าคนยามที่ตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่า ข้อนี้กำลังพูดถึงความสำคัญยิ่งบอกว่าบ้านไม่ว่าจะเป็นบ้านฝ่ายวิญญาณหรือบ้านฝ่ายกายภาพถ้าพระเจ้าไม่อยู่ร่วมด้วยถ้าพระเจ้าไม่ back up ถ้าพระเจ้าไม่สนับสนุนเนี่ย มันก็จะไม่มั่นคงมันก็จะไม่ปลอดภัยมันก็สูญเปล่าในที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยเหตุที่บ้านฝ่ายวิญญาณหรือคริสตจักรมีคุณค่าเพราะอะไร เพราะคริสตจักรเนี่ยมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางนี่ไงนี่คือความแตกต่างนะครับ วิหารมันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ แต่บุคคลที่ประทับอยู่ในวิหารต่างหากที่ศักดิ์สิทธิ์พูดง่ายๆเอเมนไหมครับ ดังนั้นเนี่ยโบสถ์วิหารมันก็เป็นถ้าเป็นโดยทั่วไปในโลกนี้ก็คือสร้างโดยอิฐสร้างด้วยเก่าแก่ดูมันเป็นโบราณวัตถุจริงไหมครับ แล้วมันก็มีอะไรแต่ชีวิตของเราเป็นวิหาร ชีวิตของเราเป็นวิหารที่มีคุณค่าเพราะว่ามีบุคคลที่ยิ่งใหญ่ อยู่ในเรา คือพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ดังนั้นเนี่ยในภาพรวมของคริสตจักรก็เช่นเดียวกันเมื่อคริสตจักรหรือผู้เชื่อมารวมกันเป็นที่ทรงสถิตของ พระเจ้าใช่ไหมครับพระเจ้าประทับอยู่เหนืออิสราเอลเหนือชุมชนของพระเจ้าเหนือคนที่ร้องออกพระนามของพระองค์ดังนั้นนี่นะ บ้านจึงเกิดคุณค่าเพราะมีพระเจ้าอยู่ท่ามกลางเขาที่นั่นเพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่ นะครับเห็นไหมครับ ที่บางที่เนี่ยโอ้โหกลายเป็นที่คนอยากจะไปเพราะอะไรเพราะเขามีบุคคลสำคัญมาที่นั่นจริงไหมครับวัยรุ่นก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมวันนั้นเขาไปพร้อมกันนะนี่ไม่ได้บอกล่วงหน้านะวันที่เรามีค่ายเนี่ยก็มีคอนเสิร์ตของคนคนหนึ่งที่อยู่แถวนั้นแหละนะอยู่ 6-7 หมื่นคน เขาก็ไปกันนะจ่ายเงินจนเยอะแยะไปเพราะเขารู้สึกว่าอันนั้นเป็น ไอดอลของเขา ซึ่ง ดูจบก็ กระเป๋าเบาลง เสียเงินไปเป็นพันๆนะสนุกไปชั่วครั้งชั่วคราวเพราะเขาให้คุณค่าสิ่งนั้น แต่คริสตจักรเนี่ยมีคุณค่าหรือบ้านฝ่ายวิญญาณเพราะมีพระเจ้าที่สร้างสรรพสิ่งอยู่กับเรา พระเจ้าทรงคุณค่ายิ่งใหญ่ อยู่กับเรานี่เป็นคุณค่าที่ ไม่สามารถจะประเมินค่าได้ พระบิดาบอกถ้าพระเจ้าอยู่ด้วยนะพี่น้องทุกสิ่งเป็นไปได้เอเมน อิสราเอลมีอะไร เมื่อเทียบกับกองทัพฟาโรห์ โอ้โหอิสราเอลแพ้ตั้งแต่อยู่ในมุ้งแล้วมันทำอะไรได้อะเป็นทาสอียิปต์กองทัพแต่สิ่งที่ทำให้อิสราเอลชนะเพราะพระเจ้าอยู่ เท่านั้นแหละและสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้ฟาโรห์รู้จักก็คือที่ทำอัศจรรย์เพื่อฟาโรห์จะได้ยอมรับว่า พระเจ้าของอิสราเอลยิ่งใหญ่ ดังนั้นเรามาในคริสตจักรไม่ใช่ตัวอาคารจะทำให้ศักดิ์สิทธิ์แม้เราจะมีอาคารหรือไม่มีอาคารเป็นของเราหรือเช่าก็แล้วแต่แต่บุคคลที่อยู่ข้างในเนี่ยคือใคร ไม่เพียงแต่เราผู้เชื่อเท่านั้นแต่มีพระเจ้าอยู่ด้วยนั่นแหละมีคุณค่า ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เรามาเราจึงรู้ว่ามาพบพระเจ้าและพระเจ้าก็อยู่กับท่านที่บ้านของท่านเช่นเดียวกันนะครับ นั้นประการที่2นะครับยอห์นบทที่13ข้อ34 35พระเยซูได้ให้บัญญัติใหม่ไว้แก่สาวกก็คือให้เขาทั้งหลายรัก ซึ่งกันและกันใช่ไหมครับพระเจ้ารักเราอย่างไรเจ้าทั้งหลายจง รักกันอย่างนั้นนี่คือคริสตจักรของพระเจ้าหรือบ้านฝ่ายวิญญาณเป็นครอบครัวแห่งความรัก นะครับนี่คือสิ่งที่ขาดมากที่สุดในยุคสมัยปัจจุบันนี้คือคนขาดความรักเมื่อขาดความรักจึงไม่มีความอดทนใช่ไหมครับใครขัดใจอะไรหน่อยไหมครับ โอ้โหโมโหจัดการเลยนะครับ นะเมื่อมีการ ไม่พึงพอใจกันนะโอ้โหทะเลาะเบาะแว้งฆ่าแกงกันเยอะแยะในสังคมเพราะไม่มีความรัก ความรักเป็นสิ่งที่หายากที่สุดเซเว่นไม่มีขาย ถูกต้องไหมซื้อได้ไหมความรัก ซื้อไม่ได้ จริงๆเนี่ย คริสตจักรหรือบ้านฝ่ายวิญญาณเป็นครอบครัวแห่งความรัก ก็เพราะอะไรเกี่ยวข้องกับข้อที่หนึ่งเหมือนกันเลย เพราะพระเจ้าอยู่พระเจ้าเป็นอะไร ใช่ไหมครับพระเจ้าเป็นความรักดังนั้นเนี่ยเมื่อมีพระเจ้าอยู่ก็เป็นบ้านที่เต็มด้วยความรักเป็นคริสตจักรที่เต็มด้วยความรักดังนั้นเนี่ยพี่น้องเราจึงต้องรักกัน เราอาจจะไม่สามารถชอบทุกคนได้ เพราะบางคนนิสัยมันก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมครับซึ่งเขาต้องเปลี่ยนแต่พระบิดาเราต้องรักทุกคน แม้ศัตรูยังต้องรักเนี่ยโอ้โห นี่เป็นสิ่งที่ไม่ง่ายถ้าไม่มีพระเจ้าแล้วคุณจะเอาอะไรไปรักเขา ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยนี่จึงเป็นสิ่งที่เราควรจะอยู่ในคริสตจักร เพราะความรักจะได้ส่งต่อกันเอเมนไหมครับ จะเป็นที่ที่เราสามารถแสดงความรักกับพี่น้องได้ นะความรักในการให้หนุนใจกันไม่เพียงแต่มีแต่รับ แต่ความรักที่แสดงออกด้วยการให้กำลังใจข้ามอธิษฐานเผื่อให้สิ่งของที่จำเป็นเห็นว่าพี่น้องที่ขัดสนเราก็ช่วยเหลือดูแลกันและกันนะแม้ไม่มีใครรู้แต่พระเจ้าใช้เรามาที่อยู่ในครอบครัวนี้จนคนทั้งหลายสามารถสัมผัสได้ นะครับ แม้พี่น้องที่มาจากต่างประเทศนะที่มาร่วมนมัสการกับเราเนี่ย เขาอยู่ถึงโน่นนะครับใหญ่นะเขายังอยากมาเลยพวกเขามาที่นี่แหละเขาสัมผัสถึงความรักความเอาใจใส่ ที่เรามีต่อเขาซึ่งเราไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรจากเขาด้วย เขามาในช่วงแรกสัปดาห์แรกเนี่ยพี่น้องรู้ไหมผมว่าไปถึงบ้านเขา อยู่ชั้น4ข้างบนเนี่ยไม่มีอะไรเลย แต่มีลูกเล็กอ่ะ <laughs> อยู่กันแบบโอ้โหแล้วถูก โทษทีถูกคนเอาเปรียบค่าเช่าเยอะมากห้องเล็กนิดเดียว 7,000 บาทอ๋ออยู่ได้ไง แล้วเราก็ไปช่วยหาจนเขาไปที่ใหม่และราคาถูกกว่าห้องใหญ่กว่าเขาสัมผัส เขาซาบซึ้งมาวันนี้ก็เลยพาเพื่อนมาอีก ดังนั้นเนี่ยคริสตจักรเนี่ยต้องเป็นแหล่งความรักที่พี่น้องช่วยกันแสดงความรักความห่วงใยต่อเขาเห็นไหมมันไม่ได้อยู่ที่ใกล้หรือไกล ครอบครัวเนี่ยนะแม้อยู่ไกลเนี่ยเขาก็อยากจะมาแม้ก็จะสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องแต่สิ่งหนึ่งที่เขาสัมผัสได้คือภาษาที่ทุกคนรู้สัมผัสได้คือภาษาแห่งความรัก เขาสัมผัสได้ว่ามิติใหม่รักเขา และเขาก็รู้สึกสบายแล้วมาที่ที่รู้สึกว่าสบายสบายแล้วก็มีเป็นครอบครัวที่ยอมรับเขาด้วย นะครับดังนั้นเนี่ยต้องรักษาไว้นะมีคุณค่า คือจากมีคุณค่าเพราะเป็น ครอบครัวแห่งความรักนะครับ ประการต่อมาเราคุ้นเคยกันดีมัทธิวบทที่4ข้อที่4บอกว่า มีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า ฝ่ายมนุษย์จะ บำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็ หาไม่ได้แต่ต้องบำรุงด้วย พระวจนะทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ <coughs> กิจการบทที่2ข้อที่42หลังจากที่เปโตรเทศนาคน 3,000 คนกลับใจเชื่อ คนเหล่านั้นก็ ขมักเขม้นในการ ฟังคำสอนของพวกอัครทูตและทำอะไรอีก ร่วมสามัคคีธรรม หักขนมปัง และอธิษฐาน เลยไป เพราะ เขตที่คริสตจักรมีคุณค่า ก็เพราะว่าเป็นแหล่งอาหารฝ่ายวิญญาณ ใช่ไหมครับคริสตจักรเนี่ยเป็นที่ที่เต็มด้วยอาหารฝ่ายวิญญาณเพราะเต็มด้วยพระวจนะ นะครับดังนั้นคริสตจักรมีค่าเพราะพระวจนะมีหลักการในการดำเนินชีวิต มีอาหารน่ะ ทำไมแผ่นดินนี้มีทำไมเอลีอาซาต้องยืนหยัดอยู่ในแผ่นดินแปลงนั้นไม่ยอมถอยเพราะว่ามันเป็นแปลงข้าวสาลีเต็มไปหมดเป็นอาหาร นะครับมันมีคุณค่าแผ่นดินนี้เพราะว่ามันให้อาหารคริสตจักรที่มีคุณค่า ก็ต้องเป็นคริสตจักรที่สอนพระวจนะ พระคำของพระเจ้าบอกวาระสุดท้ายเนี่ย พระวจนะจะออกมาจาก ซีโยนออกมาจาก เยรูซาเล็มออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าออกมาจากเยรูซาเล็มดังนั้นคริสตจักรหรือบ้านฝ่ายวิญญาณหรือเซลล์ ต้องเป็นแหล่งอาหารฝ่ายวิญญาณเอเมนไหมครับ คนมาแล้วต้องอิ่ม นะมาโบสถ์แล้วต้องได้รับคำสอนคำเป็นอาหารที่ทำให้จิตวิญญาณของเรารับการเติมเต็มนะอิ่มนะเป็นเหมือนร้านอาหารชั้นเลิศ มีกระดูกบ้าง กินอาหารแข็งบ้าง เอเมนไหมครับ งั้นเนี่ยฟังเทศทำให้เราต้องเติบโตบ้างเพราะว่าเป็นแหล่งอาหารมาแล้วต้องรับต้องกินนะอย่าให้พลาด นะครับทุกครั้งที่มาฟังคำของพระเจ้า นะเพราะเป็นแหล่งอาหารฝ่ายวิญญาณ นะครับถ้าเมื่อไหร่คริสตจักรไม่สอนไม่มีพระคำแล้วเนี่ยโอเค จะไปไหนก็ไป แต่ถ้าไปเนี่ยเพียงเพราะว่าไม่ชอบใครบางคนเนี่ย แบบนี้ใช้ไม่ได้ ท่านจะไม่มีที่แฝงตัวอีกต่อไปเพราะท่านจะไปโบสถ์ไหนในโลกนี้มีคนที่ท่านไม่ชอบ และมีทั้งคนที่ไม่ชอบท่านด้วยเหมือนกัน บอกให้ เราไม่ได้มาโบสถ์เพราะเราติดอยู่กับบางคน นะครับต้องติดอยู่กับพระเจ้าและพระวจนะของพระองค์ หลายคนเนี่ยชอบไปติดกับคนนั้นไปฟังคนนั้นคนนี้มากมายเนี่ย พี่น้องยอห์นบทที่15บอกว่าแขนงติดอยู่กับเถา ใครคือเถา พระเยซูไม่ใช่ผู้นำ บางคนโอ้ชอบไปฟังอันโน้นอันนี้โอ้โหเอาแขนงตัวเองไปติดกับ เถาผู้นำคนนั้น พระคัมภีร์ข้อไหน โอ้คนนั้นสอนดีคนโน้นสอนดีอย่าไปคนนั้น พี่น้องแล้วเนี่ยเราต้องติดกับ พระคริสต์ที่เป็นเถาแขนงต้องติดกับพระเยซูผู้นำที่ดีก็ต้องพาเราไปติดกับพระเจ้า นะครับงั้นเนี่ยต้องไม่เข้าใจผิดหลายคนติดตามผู้นำจนหลงทิศเมื่อผู้นำหลงทิศก็ยังตามไปอีกผมคงไม่เป็นแบบนั้นเมื่อรู้ว่าถ้าผู้นำไม่เดินกับพระเจ้าผมก็ไม่เดิน แต่ถ้าตราบใดก็ตามถ้าผู้นำในคริสตจักรนี้ยังเดินกับพระเจ้าเพียงพอที่จะเดินตามผู้นำ เพราะผู้นำจะพาท่านเนี่ยเชื่อมต่อกับ พระเจ้าพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นเถาดังนั้นเถาเนี่ยเป็นพระเยซูคริสต์ไม่ใช่มนุษย์เอเมน นะครับนั่นเป็นประการที่3บ้านหรือคริสตจักรมีคุณค่าเพราะเป็นแหล่งอาหารฝ่ายวิญญาณ ประการที่4มัทธิว11ข้อที่28มัทธิว11ข้อที่28บอกบรรดาผู้ที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจง มาหาเราและเราจะให้เจ้าทั้งหลาย หายเหนื่อยและเป็นสุขแสดงว่าคริสตจักรหรือนิเวศของพระเจ้าหรือบ้านฝ่ายวิญญาณเนี่ยจะเป็นที่ที่พักพิง ทำให้หายเหนื่อย และรับการเยียวยารักษาได้ เมื่อมาในคริสตจักรของพระเจ้าหรือชุมชนที่มีคนของพระเจ้าอยู่ที่นั่นเขาจะได้อธิษฐานเผื่อจะนำท่านไปสู่การปลดปล่อย นะครับเมื่อเรามาขอคำปรึกษาเมื่อเรามารับการอธิษฐานเผื่อเราจะรับการปลดปล่อยหักโซ่ตรวนฝ่ายวิญญาณท่านก็จะได้หายเหนื่อย นี่คือที่ที่เราท่านควรจะอยู่ นะท่านจะมีปัญหาหลากหลายมากมายเนี่ยไปที่สภากาแฟเนี่ยหายไหม มีแต่ให้ไปฟังนินทากันหรือว่าบางทีเนี่ยใครจะช่วยเรา เข้าใจไหมไม่มีใครช่วยอะไรเราได้ นะท่านจะไปบอก คนอาจจะบอกว่า สมน้ำหน้าสมไม่มีเคราะห์กรรมตั้งแต่ชาติปางไหนอีกเอาไปกันใหญ่อีก แต่มาในคริสตจักร พี่น้องบรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อย นะผู้ที่อยู่ในการควบคุมหรืออยู่ในพันธนาการใดๆ จะรับการปลดปล่อยเอเมน เมื่อเรามานมัสการพระเจ้าเมื่อเรามาฟังเทศด้วยความเชื่อทุกครั้งรับคำของพระเจ้าเป็น ฤทธิเดชที่จะปลดปล่อยเราประกาศให้กับตัวเองบอกว่าใช่แล้วเราเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงรักเรารับการปลดปล่อยรับการไถ่แล้วในพระเยซูรับการอภัยแล้ว ทุกอย่างเปล่าประกาศชัยชนะได้เอเมน ดังนั้นคริสตจักรหรือบ้านฝ่ายวิญญาณจึงเป็นที่ที่เราจะพักพิงและก็รับการเยียวยารักษาทั้ง จิตใจและจิตวิญญาณ สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา ประการที่5สุดท้ายครับเอเฟซัสบทที่4ข้อที่11ถึงข้อที่16โดยเฉพาะข้อที่12เป็นต้นไปบอกว่าพระเจ้าประทานของประทานทั้ง5นะที่เป็นของประทานผู้นำคืออัครทูตผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐ ผู้เผยพระวจนะศิษยาภิบาลและอาจารย์ได้พูดถึงว่าผู้นำเหล่านี้ เตรียมธรรมิกชน ให้เติบโตพร้อมที่จะรับใช้ดังนั้นเนี่ยคริสตจักรหรือบ้านฝ่ายวิญญาณจะเป็นที่ที่เป็นสถานที่ที่จะสร้างชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราให้เติบโต ปลดปล่อยเรา ให้เราค้นพบของพระ ให้เราได้รับการ ปลดปล่อยจากพระเจ้าในการรับใช้ ผู้นำทั้งหลาย ใน5ของประทานนี่เป็นเหมือนโค้ชเป็นเหมือนผู้ที่มาดูชีวิตของท่านถ้าท่านรับการ train จากผู้นำฝ่ายวิญญาณ นะครับซึ่งก็ train มามากแล้ว train จนเอวจะหักแล้ว <laughs> นะฮะท่านจะต้องเป็นคนที่พรักพร้อม นะเป็นที่ท่านเติบโตและพรักพร้อมที่จะทำการดีนะครับก็คือคริสตจักรหรือบ้านฝ่ายวิญญาณเป็นที่ที่เราจะเหมือนกับบ่มเพาะ แล้วก็เรือนเพาะชำฝ่ายวิญญาณที่จะทำให้เราเติบโต แผ่กิ่งก้านสาขาเกิดผลเป็นพรต่อคนมากมายและปลดปล่อยชีวิตในการรับใช้พระเจ้า นะทำให้เราเติบโตนะครับ ดังนั้นพี่น้องเหล่านี้คือคุณค่าของคริสตจักรและกลุ่มเซลล์ด้วยนะครับกลุ่มเซลล์เนี่ยหวังว่าจะหัวหน้าเซลล์ก็จึงต้องมีชีวิตกับพระเจ้านะเป็นแบบอย่างนะเอา รับผิดชอบในการเตรียมอาหารนะครับเอาพระคำของพระเจ้าไปย่อยให้ถูกต้องนะครับเพื่อจะสามารถช่วยทุกคนได้เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า เอเมน นี่คือคุณค่าฝ่ายวิญญาณตอนที่สองนะครับเพราะว่าบ้านฝ่ายวิญญาณเป็นที่ที่พระเจ้าสถิตอยู่เป็นศูนย์กลางเป็นครอบครัวแห่งความรักเป็นแหล่งอาหารเป็นที่พักพิงรับการเยียวยาและเป็นที่ที่จะทำให้ชีวิตของเราเติบโตและพร้อมที่จะรับใช้พระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระคัมภีร์ทุกข้อทุกตอนที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขชีวิตเราทั้งหลายให้พลักพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่างให้เราทั้งหลายจะไม่เป็นเพียงแต่ผู้ฟังแล้วผ่านไปแต่เป็นผู้ที่ทำตามพระวจนะ โอ้เพื่อเราจะสามารถช่วยกันในการสร้างนิเวศฝ่ายวิญญาณให้เป็นพรต่อคนมากมายที่เข้ามาจะได้รับอาหารจะได้รับการเลี้ยงดูให้เติบโตเพื่อพร้อมที่จะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรทุกถ้อยคำให้เกิดผลท่ามกลางประชากรของพระเจ้าณบัดนี้ด้วยเถิด จึงมอบถวายและขอบพระคุณมาในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนจะ มากราบนมัสการ เพื่อทุกวิญญาณจะเป็นชายพร้อมกระโดดได้ยัง มา แผ่นดินนี้จะเป็นของพระองค์ ให้เพียงสรรเสริญร้องออกไปโปรดเทพระพรความรักมากมายให้ทุกคนโห่ร้องด้วยกันเราเป็นใจ